เฮ้ยทุกคนหลังจากที่ผมทำคลิปไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็เลยมีน้องๆบอกว่าเฮ้ยพี่ต้าทำอีกทำอีกเขาก็เลยส่งสคริปต์มาหนึ่งงานนะครับ ให้ผมลองอ่านดูเฮ้ยแล้วจะกระซิบทำไมวะนะครับน้องเขาก็เลยส่งสคริปต์มาให้ผมลองอ่านดูเป็นสไตล์ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันสิว่าน้องๆที่ส่งกันมานั้นเป็นสปอตอะไรนะครับแฮ่ไอ้พวกนี้ก็ส่งกันมานะครับ คิดว่าผมว่างนะครับ ที่จริงก็ว่างจริงๆครับ ก็เลยจัดให้ไปเลย ไปชมกันเลย ประกันชีวิตดีดีจ่ายง่าย ต้องประกันชีวิตคนยืนบนหลังจระเข้ อาจารย์คงคลินิก ถ้าสวยใสไม่ทันใจ ลองคุณใสดูสิครับ เครื่องเสียงตาโซเนียว กดปุ่มเดียว อ้าว พังซะแล้ว ไวน์กระชายดำจากฝรั่งเศส ตรา มองดูวัวบนระเบียง ดีกีไม่แรง แต่แพงชิบหาย แชมพูแผ่นดิน เพื่อผมมีน้ำหนักสะบัดทีคอแทบหัก เพราะผมหนักเกินไป เครื่องดื่มชูกำลังกระเทียมทอง ลูกกระเทยตัวจริง ต้องแต่งหญิงไปเดินสีลม สบู่ตานกกาเหว่าใช้ครั้งเดียว ตัวเหนียวไปทั้งปี เทพพนมโรงจำปา สัมผัสใหม่แห่งการนอน หลับแล้วตื่น ยินดีคืนเงิน สายการบินคาที่แปซิฟิก ถึงจะถึงที่หมายสาย แต่ก็ตายพร้อมกัน มิตรดีประกันภัย มิตรดีคู่คนไทย มิตรบรรลัยกูไม่ประกัน ยาฆ่าหญ้าตาคุณปู่มีชู้กับโคโยตี้ โครงการพฤกเรียว ความสำราญเริ่มที่บ้าน ความรำคาญเริ่มที่เมีย
นี่เธอว่าฉันเหรอไอ้เตี้ย
ผ้าสะอาดขาวเหมือนใหม่ ใช้ผงซักฟอกตาลูกกรอกปอกไข่นกกระทา กระเบื้องตาสังกะสี ตาลูกชะนีวิ่งหนีหมีแพนด้า ผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตาสามแม่ครัวหัวป่า ไข่เจียวธรรมดาหมายังไม่แดก กางเกงนาอูดผ้าดี เนื้อดี แต่ขายไม่ดี มิตรเทียมประกันภัย บริการอย่างแย่ ดูแลอย่างไพร่ ใส่ใจอย่างหมา แต่ราคาเป็นกันเอง เมื่อมีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อ นึกถึงยาธาตุตราเจ้าอาวาสใส่ที่คาดผม สัส